โอเค วันนี้เราจะมา setting นะคะ setting เบื้องต้นตั้งค่าให้กับโปรแกรม Premiere Pro คือเวลาเราเข้าโปรแกรม Premiere Pro แล้วเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาติดขัดนู่นนี่นั่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำนะคะ ให้คุณตั้งค่าพื้นฐาน basic ไว้ก่อนดีกว่า นี่โบก็จะแบบทำบันทึกของโบไว้นะคะ <coughs> เพราะว่าโบไปหาข้อมูลนู่นนี่มันก็เสียเวลานะคะ ก็เดี๋ยวบันทึกไว้ดีกว่าอันดับแรกก็เราจะสร้าง new project ตรงนี้นะคะก็คือให้เราตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่องานของเราเป็นintro intro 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 แล้วก็ location นะคะ ก็คือเราอยากที่จะเก็บงานเนี้ยไว้ที่ไหนนะคะ ก็ไปในโฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บ แล้วก็ตรง general ตรงนี้นะคะ general ตรงนี้เนี่ยให้เลือกเป็นตัวนี้นะคะ คูดาเนี่ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้ capture โบก็เลือกเป็น DV นะคะ DV ตรงนี้อาจจะไม่ได้แบบมีความสำคัญอะไรมากมาย โบก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ <laughs> แต่ว่าก็ไปดูคลิปของคนอื่นนะคะ ไปดูไปศึกษาข้อมูลก็ดูว่าเอ้ยเขาใช้ DV ถ้าเกิดใครรู้ก็เม้นให้โบหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนโบทำบันทึกไว้เป็นของโบอ่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะคะ ที่โบไปศึกษามานะ เขาบอกว่าถ้าเราอ่ะมีการแบ่ง drive อีก drive หนึ่ง แต่ตอนนี้โบมีแค่ drive C นะคะ ก็เลยแบบว่าตรงตัววิดีโอ preview เนี่ย ควรที่จะแบบให้มันไป preview drive ต่างหากที่มันไม่มีข้อมูลเยอะอ่ะ มันจะทำให้การ preview เนี่ยไม่สะดุดมันจะลื่นไหลนะคะ auto ตรงเนี้ย ตรง วิดีโอ preview ตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มั้ง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ลื่นไหลดีนะคะ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็คลิกโอเคไปเลย พอเปิดโปรแกรมมาแล้วเนี่ย ให้คุณนะคะ มาดูที่ edit นะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ preference นะคะ คลิกไปเลย ไปที่ general ตรงนี้นะคะก็ ให้ คลิกในตามนี้เลยนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร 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 ตรงนี้เนี่ยเป็น default input ตอนนี้โบใช้ตัวเนี้ย ไมโครโฟนตัวเนี้ยนะคะ แต่ที่จริงมันก็ฉลาดนะ มันเลือกให้โบอัตโนมัติเลย ก็ auto save นะคะ เวลาเราทำงานเนี่ย คือ Premiere Pro เนี่ยมันบางครั้งมันก็ค้างบ่อยนะ ดังนั้นก็ ให้เขาเซฟทุกๆ 15 นาที save back อาจจะเซฟที่ Create Cloud ก็ได้นะคะ ก็น่าสนใจนะ Cloud แล้วก็ ตัวนี้ไม่สนใจ ตัวนี้ไม่สนใจ ตรงนี้นะคะ ภาษาค่ะ ภาษาไทยต้องมาตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้สละลอย คลิกที่ตรงนี้นะคะ South Asian นะคะ โอเคนะ แล้วก็ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจ Media Crash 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 ไม่ต้องสนใจ เนี่ย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ย ตอนแรกมันเป็น 5 นะคะ โบกรอกให้มันเป็น 3 นะคะ ก็คือเหมือนประมาณแบบ ให้ แรมตรงนี้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะ ทำได้นะคะ เพราะว่าเราอยากให้ ตัวแรมเนี่ยนะคะ ให้มันแบบมีเยอะๆนะคะ เอามาใช้ในโปรแกรม Premiere เยอะๆนะคะ จะได้ทำงานได้ลื่นไหลนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เลือกเป็นตัวนี้นะคะ อะไรอีก อะไรอีก อะไรอีกไหม ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเท่าที่โบรู้แล้วก็เบื้องต้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองมาดูตรง น่าจะหมดละ แล้วก็เวลาเราทำงานเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะมาที่ All Panel ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่ามันดีนะ All Panel มายัง <laughs> ตอนนี้โบเอาตอนนี้ก็คือไทม์ไลน์ของฉัน มันไม่กลับไปที่เดิมใช่ไหม ทำไมเธอไม่กลับไปที่เดิม เพราะว่าตอนนี้คือคอมโบมี2จอ แล้วโบก็เอาไปข้างล่างไง แต่ทีนี้เวลาแคปมันไม่แคปข้างล่างให้โบเนาะ โซเวียต โซเวียต ถ้าเกิดเป็น Photoshop ถ้าเกิดเป็นหน้าต่างมันจะดูดเข้าไปเลยอะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ